ค่ะสวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องเราทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมายก็มีพระผงพระปิดตาเงินล้าน ของ Luang Pho Phat บุญยกโมมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะรุ่นที่มายนำมาแนะนำนะคะ จะเป็นรุ่นพระปิดตาเงินล้านนะคะ หลวงพ่อพัฒน์บุญยกโม สำหรับรุ่นนี้นะคะได้ปลุกเสกทั้งหมด3วาระนะคะ โดยวาระสุดท้ายนะคะ เมื่อวันที่26พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ โดยทีมงานที่จัดสร้างพระปิดตารุ่นนี้นะคะ ก็เป็นทีมงานพี่เสือนะคะ ทีมงานพี่เสือก็เป็นทีมงานของคุณป้อมสกลนครนะคะ ผู้สร้างที่สร้างพระออกมาหลายรุ่นนะคะ สำหรับมวลสารรุ่นปิดตาเงินล้านนะคะ ก็มีมวลสารมากมายเลยนะคะ ไม่อาจจะกล่าวออกมาได้ไม่หมดนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็จะมีผงใบลานพิเศษนะคะ มีผงเหล็กน้ำพี มีโรยเพชรหน้าทั่งนะคะ ผงงาช้าง ผงตะไบทอง มีจีวรหลวงพ่อนะคะ แล้วก็มีแบงค์เสกนะคะ ก็ถือว่า เป็นรุ่นที่มวลสารแน่นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะค่ะสำหรับรายการที่มายไปปิดมานะคะมายก็ได้ไปปิดรายการที่2ที่3ที่4นะคะ แล้วก็รายการที่6 7 8แล้วก็มีการใหญ่ด้วยนะคะ และทุกรายการที่มายนำมาเนี่ยจะเป็นรายการนำฤกษ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่2นะคะ รายการที่2มายปิดมาทั้งหมด2ลุ้นนะคะ ถ้าท่านใด อยากจะไปลุ้นเองเนี่ยก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ ดูเป็นตัวอย่างอย่างละ1ลุ้นก่อนนะคะ อันนี้รายการที่2นะคะ ก็ จะเป็นกล่องกระดาษหุ้มกับตัว กำมะหยี่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่2เนี่ยจะเป็นนำฤกษ์เนื้อกรรมการพิเศษนะคะ มหาเทพตะกรุดทองคำคู่กำไลเงินเต็มออปชั่นนะคะ อันนี้ตามใบรายการ แล้วก็ลุ้นเพิ่มกำไลทองคำเดี่ยว9องค์กำไลทองคำคู่9องค์นะคะสำหรับรายการที่2นะคะ ก็มีจำนวนการสร้างทั้งหมด299องค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีนเดิมมาจากวัดเลยนะคะ ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อย3วาระ รายการที่2นะคะเดี๋ยวเรามาแกะ ชมไปด้วยกันเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ เบื่อพระเหรียญแล้วนะคะ พระผงก็เก็บได้เหมือนกันนะคะ อนาคตดีเช่นกัน ด้านในก็จะเขียนชื่อรุ่นนะคะ พระปิดตาเงินล้าน Luang Pho Phat นะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้การนำฤกษ์นะคะ
ก็เป็นราย
รายการที่2นะคะ ก็ตะกรุดทองคำคู่กำไลเงินนะคะ ตะกรุดทองคำคู่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็กำไลเงิน นะคะ มีเจิม ตรงกลางด้วยนะคะ ด้านล่างก็ เขียนว่าเงินล้านนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูมวลสารใกล้ๆด้านหลังก็มวลสารแน่นเลยนะคะ ให้ดูมวลสารใกล้ๆนี่มีงาช้างนะคะ อันนี้น่าจะเป็นผงใบลาน มี อันนี้จีวรหลวงพ่อนะคะ หรือสายสิญจน์นี่แหละ ด้านบนก็100 ปี Luang Pho Phat นะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นยันตรีนิสิงเหนะคะ วัดห้วยด้วน2564ตอกน้ำฤกษ์นะคะ เลข167น่าจะเป็น168สวยงามแบบนี้เลยลูกค้าสำหรับท่านใดที่อยากลุ้นรายการนี้นะคะไม้ก็ยังเหลือไว้ให้ลุ้นอีกหนึ่งรายการนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รายการที่3กันต่อเลย รายการที่3จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะคะ รายการที่3ก็เป็นชุดนำฤกษ์เช่นกันนะคะนำฤกษ์เนื้อกรรมการพิเศษมหาเทพตะกรุดทองคำคู่ กำไรเงินเต็มออปชั่นนะคะ ในส่วนของรายการนี้นะคะ เราจะได้ลุ้นเพิ่มกำไรทองคำเดี่ยว9องค์ กำไรทองคำคู่9องค์นะคะจำนวนการสร้าง299องค์นะคะ เดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันเลย องค์นี้สวยจัง ไม่หยิบมาให้ชม เรามาดูเนื้อใกล้ๆกันเลย มวลสารแน่นมากเลยนะคะรุ่นนี้ อันนี้เป็น เนื้อกรรมการพิเศษนะคะ ตะกรุด ทองคำคู่นะคะด้านข้างแล้วก็กำไลเงินมีเจิม ตรงกลางแบบนี้ อันนี้เราจะเห็นมีพลอยด้วยนะคะ ถือว่ารุ่นนี้ มวลสารเราได้เห็นแบบแน่นๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับรุ่นอันก่อนที่ไม้ได้รีวิวไปนะคะ นี่ด้านหลังนะคะยันตรีนิสิงเหนะคะ ตอกน้ำฤกษ์สำหรับรายการที่3เราได้เลข235นะคะ เกือบเรียงนะคะ สวยงามมากๆท่านใดที่ชอบพระผงนะคะ พระปิดตานะคะก็รุ่นนี้แนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะเดี๋ยวไปเปิดกันต่อที่รายการที่4กันเลยนะคะ
ตามรอยหลวงปู่โต๊ะ เก็บปู่โต๊ะไม่ไหวก็เก็บนี่
รายการที่4กล่องสีเหลืองนะคะ รายการที่2 3 4ยังเหลือที่ยังไม่แกะซีลอีกอย่างละลุ้นนะคะ ก็รีบทักเข้ามากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการที่4รายการที่4เป็นน้ำฤกษ์เนื้อกรรมการพิเศษนะคะสำหรับรายการนี้ เป็นมหาเทพตะกรุดทองคำคู่กำไรเงินเต็มออปชั่นนะคะ ลุ้นเพิ่มกำไรทองคำเดี่ยว9องค์กำไรทองคำคู่9องค์จำนวนการสร้าง299องค์นะคะ เราชมด้านในกันเอากับ เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆ ตะกรุดทองคำคู่ด้านข้างนะคะกำไลเงิน พระปิดตาเงินล้านนะคะ มวลสารแน่นเลยนะคะ ดูขอบด้านข้าง สำหรับรายการนี้นะคะเราได้เลข240นะคะเดี๋ยวดูด้านหลัง สวยงามมากๆมวลสารแน่น เดี๋ยวเราไปชมรายการ อื่นกันต่อเลยนะคะก็ยังเหลือที่ยังไม่ได้แกะซีลอีกนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะบูชานะคะอยากจะลุ้นเองนะคะหมายก็ยังมีเหลือให้อย่างละหนึ่งรายการที่ยังไม่แกะซีลนะคะ ก็ทักเข้ามากันได้นะคะ แกะชุดกรรมการใหญ่ให้ชมนะคะ ในชุดกรรมการนี้นะคะก็มีไม้ได้มาแค่หนึ่งรายการนะคะจะไม่มีแบบลุ้นให้ได้ลุ้นกันนะคะสำหรับชุดกรรมการนะคะเป็นเนื้อพิเศษรับพระ3องค์ตะกรุด3กษัตริย์นะคะ ก็ลุ้นเพิ่มก็คือลุ้นตะกรุดทองคำ5ดอกหลัง99องค์ลุ้นตะกรุดทองคำคู่หลัง99องค์นะคะจำนวนการสร้างของชุดกรรมการใหญ่นี้นะคะก็คือ 1,599 องค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันดีกว่า ถ้าเป็นงานนำฤกษ์ชุดรายการจองนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเงินล้านนะคะอันนี้ชุดนี้รับพระ3องค์ มาให้ดูทีละองค์ใกล้ๆพระ3องค์แบบนี้เลยนะคะทองเงินนาคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละองค์เลยดีกว่า อันนี้องค์แรกนะคะ นี่ ตะกรุดก็จะฝังอยู่ด้านข้าง แบบนี้เลยนะคะพี่ซ้ายขวานะคะแล้วก็ด้านล่าง ตรงคำว่าเงินล้านนะคะ อันนี้เป็นชุดกรรมการใหญ่ เนี่ยเราก็จะเห็นมวลสารแบบอัดมาแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับองค์นี้เราได้เลข493นะคะ ในชุดนี้เขาก็ให้ลุ้นตะกรุดทองคำคู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตะกรุดทองคำข้างหลัง99องค์นะคะ ท่านใด อันนี้ชุดนี้ไมค์ก็ขอปล่อยยกชุดละกันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะคะเดี๋ยวดูองค์ที่2กันต่อ องค์นี้หนักๆองค์ที่2ถ้าเป็นกรรมการนะคะก็จะต่อกกนะคะย่อมาจากคำว่ากรรมการ สำหรับองค์นี้เลข1019นะคะ องค์ที่2ของชุดกรรมการท้ายของชุดกรรมการ ก็จะเป็นเนื้อ สีแบบนี้ องค์สุดท้ายเราได้เลข1289นะคะ สวยมาก ท่านใดชอบนะคะชุดกรรมการใหญ่นะคะก็ทักเข้ามาโทรหาไม้ได้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อรายการต่อไปเลยดีกว่าเป็นชุดนำฤกษ์เหมือนกันนะคะ ก็ที่ไม้ปิดมาจะมีรายการที่6นะคะรายการที่6รายการที่7ได้มาอย่างละ2องค์นะคะก็เดี๋ยวไม้แกะให้ดูแค่1ลุ้นอย่างละ1ลุ้นนะคะอีกลุ้นหนึ่งถ้าท่านใดชอบลุ้นก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนรายการที่8นะคะรายการที่8ก็จะเป็นเนื้อก้นครกพิเศษนะคะอันนี้ไม้ได้มารายการลุ้นเดียวนะคะอันนี้ก็จะต้องแกะเปิดให้ชมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 6 ก่อน รายการที่ 6 นะคะ เป็นเนื้อเกสรพิเศษฝังตะกรุดคู่ ส่วนรายการที่ 6 นี้เราจะได้ลุ้นเงินแท้คู่หลัง 29 องค์ แล้วก็แข้งทองคำ 9 องค์จำนวนการสร้าง 999 องค์สำหรับรายการนี้นะคะ เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันเลย รายการ ที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 อันนี้จะเป็นเนื้อเกสรพิเศษนะคะ เนื้อเกสรพิเศษเอามาซูมให้ดูใกล้ๆ เนื้อเกสรพิเศษฝังตะกรุดคู่ด้านข้างนะคะ นี่เป็นเนื้อเกสรนะดูสวยมากเลย ด้านข้าง เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังอันนี้เราได้เลข149นะคะ เป็นชุดนำฤกษ์ก็จะตอกนำฤกษ์แบบนี้เลย มีเจิมแป้งด้วยนะคะ ด้านหลัง เราไปต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะ ชุดนำฤกษ์รายการที่ 7นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ และ เป็นเนื้อผงใบลานพิเศษตะกรุดคู่ ลุ้นตะกรุดเงินแท้คู่หลัง 29 องค์ แล้วก็ลุ้นแข้งทองคำ 9 องค์นะคะจำนวนการสร้าง 999 องค์ เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะได้รายการ ตะกรุด ทองคำไหม รายการนี้นะคะก็ฝังตะกรุดคู่ อันนี้ ละตะกรุดเขาอยู่ด้านหลังนะคะ ชุดนำฤกษ์อันนี้เลข989เลขสวยด้วยนะคะ รายการที่ 8ไม้ได้มาลุ้นเดียวนะคะ ก็จะถ้าพี่ท่านไหนอยากได้ไปบูชานะคะ ก็จะเป็นองค์ที่ไม้เปิดเลยนะ หรือท่านใดชอบลุ้นนะคะ รายการอื่นที่แกะไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมี เหลือให้อย่างละ1ลุ้นนะคะ นี้รายการที่ 8 เป็นเนื้อก้นครกพิเศษนะคะ มาดูกันอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ นี่เนื้อของมวลสารมาแน่นเลยนะคะ เพชรพลอยมาเต็มเลย อันนี้ฝังตะกรุดคู่ด้านข้างสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูมวลสารใกล้ๆ มวลสารมาแน่นมาก สวยมากเลยรายการนี้เนื้อก้นครกพิเศษ ได้เลข2หลักด้วยนะคะอันนี้ได้เลข 73นะคะจำนวนการสร้าง999องค์นะคะได้เลข2หลัก สวยมากนะคะ
ก็ถือเป็นรายการ
รุ่นนี้ก็ถือเป็นรุ่นที่ตามรอยหลวงปู่โต๊ะนะคะสำหรับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยถ้าใครบูชาไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าราคาของหลวงปู่โต๊ะก็ตอนนี้ค่อนข้างสูงแล้วนะคะก็มาเก็บของ Luang Pho Phat ได้นะคะเป็นอีกมวลสารแน่นเหมือนกันนะคะปลุกเสกเข้มขลังเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะสำหรับพระผงนะคะ พระปิดตาเงินล้านนี้นะคะก็ทักเข้ามาหาไม้ได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะสวัสดีค่ะ